จากการส่งสัญญาณของเฟดเองนะคะว่าอาจจะมีการขึ้นอัตราดอกเบี้ยนโยบายในเดือนกันยายนนี้ค่ะท่ามกลางกระแสบางกระแสจากโกลแมนแซกนะคะที่บอกว่ากันยายนนี้คงจะไม่ขึ้นในขณะที่เมื่อคืนนะคะก็มีการประกาศตัวเลขของสหรัฐอเมริกาที่ออกมาไม่สู้จะดีนักค่ะราคาทองคำตลอดทั้งสัปดาห์นี้ที่เหลือเวลาทำการอีกสองวันทำการเนี่ยนะคะจะเป็นอย่างไรวันนี้พูดคุยกับทางด้านบริษัท Classic Gold Futures ค่ะคุณพรรณงาม อารยาวุฒิผู้จัดการฝ่ายวิเคราะห์อยู่กับเราแล้วค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
คุณพรรณงามครับดูเหมือนว่าทองคำช่วงนี้ก็แกว่งตัวแบบแหมจะบอกว่าน่าเบื่อได้หรือเปล่าเนี่ยคือลงมาขึ้นเดี๋ยวจะลงมาอีกละเนี่ยยืนพันหนึ่งร้อยเก้าสิบได้ไม่นานทำท่าจะหลุดลงมาอีกรอบหนึ่งแล้วด้วยเกิดอะไรขึ้นอัปเดตให้เราฟังหน่อยครับ
ค่ะใช่ ค่ะในช่วงนี้ก็มีทั้งปัจจัยบวกแล้วก็ปัจจัยลบนะคะ ปัจจัยลบก็คือเรื่องเฟดที่จะขึ้นอัตราดอกเบี้ยนะคะ
ค่ะ
ส่วนปัจจัยบวกนี่ก็คือเงินยูโรที่เริ่มกลับมาแข็งค่าอีกครั้งนะคะ หลังจากที่มีการประกาศตัวเลขอัตราเงินเฟ้อของทางด้านยูโรโซนก็มีการปรับตัวเพิ่มขึ้นนะคะ อันนี้ก็เลยทำให้เงินยูโรเนี่ยมีการแข็งค่าขึ้น รวมถึงมีความหวังว่ากรีซเนี่ยอาจจะเจรจากับเจ้าหนี้ได้บรรลุข้อตกลงภายในสัปดาห์นี้นะคะเงินยูโรก็เลยแข็งค่าแล้วก็เงินดอลลาร์อ่อนค่า
ค่ะ ค่ะ
อันนี้ก็เลยเป็นปัจจัยบวกชั่วคราวนะคะที่ทำให้ราคาทองคำเนี่ยมีการปรับเพิ่มขึ้นมานะคะ แต่พอปรับเพิ่มขึ้นมาเนี่ยก็ยังมีแรงขายจากกองทุน เอส พี ดี อาร์ นะคะ
ค่ะ
ซึ่งก็ขายออกมาเรื่อยๆนะคะ ขายออกมาเมื่อวานนี้อีก สี่ ตันนะคะ
สี่ตันเมื่อวานค่ะ
ใช่ ก็เลยทำให้ราคาทองคำเนี่ยไม่ไปไหนนะคะ เพราะว่าปัจจัยบวกกับปัจจัยลบมันคงจะมีแรงพอๆกันนะคะ ก็เลยเคลื่อนไหวไซด์เวย์อยู่ในช่วงนี้นะคะต่อต่อไปค่ะ
ค่ะ ค่ะ ทีนี้ปัจจัยที่ต้องติดตามนะคะสัปดาห์นี้เนี่ยมีตัวเลขของสหรัฐอเมริกาที่จะมีการประกาศกันออกมาอยู่หลายตัวเลยทีเดียวนะคะเมื่อคืนออกมาแล้วตัวหนึ่งไม่ดี
ค่ะ
ค่ะ
อย่างในวันนี้ก็มีตัวเลขตัวเลขทางด้านดุลการค้านะคะก็ออกมาดีกว่าคาดนะ
ครับ
ค่ะ
คะ แล้วก็ตัวเลขดัชนี พี เอ็ม ไอ คืนนี้นะคะ แล้วก็ที่สำคัญที่สุดก็คือตัวเลขการจ้างงานนอกภาคเกษตรวันศุกร์นะคะ ซึ่งก็น่าจะออกมาดีนะคะ เพราะว่าวันนี้เนี่ยตัวเลขการจ้างงานนอกภาคเกษตรที่เก็บโดย เอ ดี พี เนี่ยออกมาก็ดีกว่าคาดเล็กน้อยนะคะ
ค่ะ
เพราะฉะนั้นราคาทองคำก็คงน่าจะแกว่งอยู่ในกรอบนี้ไปก่อนนะคะ ขึ้นมาก็โดนแรงขาย เพราะว่ามองว่าตัวเลขเศรษฐกิจของสหรัฐสัปดาห์นี้น่าจะออกมาดีค่ะ
ครับ
ค่ะก็ยังเบื่อเบื่ออยู่ในกรอบนี้ไป
อืม
อยู่ในกรอบเดิม
ก่อนนะ ไม่ได้วิ่งไปไหนไกล
ค่ะใช่ค่ะ
แต่ว่าลงมารอบนี้ผมจำไม่ได้ว่ารอบที่เท่าไหร่แล้วหนึ่งพันหนึ่งร้อยแปดสิบ
ค่ะ
รับอยู่ตลอดเลยแปลว่ายังไงครับแบบนี้นี่ยืนแน่นหรือยังตรงนี้เป็นแนวรับสำคัญแบบมากๆหรือยังครับมีโอกาสที่ทองจะ
ค่ะ
พักฐานเสร็จเรียบร้อยในเร็ววันนี้ไหมครับเนี่ย
ไม่ คิดว่ายังนะคะก็คือน่าจะแกว่งไซด์เวย์ในกรอบนี้ต่อไปอีกนะคะ
ครับ
เพราะว่าตัวเลขเศรษฐกิจสหรัฐในช่วงนี้ก็ยังคาดว่าจะออกมาดีนะคะแล้วก็ดอลลาร์ก็ยังแกว่ง
ครับ
sideway แล้วก็ขึ้นขึ้นลงลงนะคะ บางช่วงก็แข็งในช่วงที่เศรษฐกิจตัวเลขเศรษฐกิจออกมาดีดอลลาร์ก็แข็งก็กดดันราคาทองคำบางช่วงก็อ่อนนะคะ
ค่ะ
ถ้าหากว่าตัวเลขเศรษฐกิจออกมาไม่ดีเท่าไหร่นะคะเพราะฉะนั้นทั้งดอลลาร์และทองคำก็ยังแกว่ง
ค่ะ
sideway อยู่ในกรอบเดิมค่ะ
อืม
สมมุตินะคะ สมมุติว่าแม้ว่าเมื่อคืนเนี่ยตัวเลขจะออกมาไม่ดี แต่วันนี้เนี่ยตัวเลขดุลการค้าออกมาดี คืนนี้เกิด
ค่ะ
พี เอ็ม ไอ ออกมาดี การจ้างงานก็ออกมาดีอีกในวันศุกร์นะคะยอดขอรับสวัสดิการการว่างงานพรุ่งนี้ก็ออกมาดีอีก
ค่ะ ค่ะ
ราคาทองคำเนี่ยแนวรับแนวต้านจะอยู่ที่ประมาณเท่าไหร่คะ
ค่ะในช่วงนี้เราก็มอง หนึ่งพันหนึ่งร้อยแปดสิบห้า แล้วก็ หนึ่งพันหนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า แต่ถ้าหากว่าแนวรับหลักๆเลยก็คือ หนึ่งพันหนึ่งร้อยเจ็ดสิบ ถ้าหากว่าหลุด
ค่ะ
หนึ่งพันหนึ่งร้อยเจ็ดสิบ เนี่ยส่งสัญญาณไม่ดีละนะคะแต่ถ้าหากว่าในช่วงนี้เนี่ยขึ้นไปเกิน
อืม
หนึ่งพันสองร้อยสิบ หนึ่งพันสองร้อยสิบห้า นี่ก็จะส่งสัญญาณ bullish ก็มีโอกาสที่จะไปต่อ
ครับ
หนึ่งพันสองร้อยสามสิบ ค่ะ
อืมครับผมเพราะฉะนั้นช่วงสั้นนี้ที่อยู่บริเวณอย่างเงี้ยมันทำท่าหลุด หนึ่งพันหนึ่งร้อยเก้าสิบ ลงมาแบบนี้เนี่ยจะเป็นจุดเข้าซื้อไหมหรือว่าต้องรอให้ลงมา หนึ่งพันหนึ่งร้อยแปดสิบ ที่แนวรับสำคัญก่อน
ค่ะก็น่าจะรอ หนึ่งพันหนึ่งร้อยแปดสิบ
อีกรอบหนึ่งก่อน
อีกรอบหนึ่งค่ะ
อืมครับผม
ค่ะ แล้วถ้าเกิดว่าตอนนี้มีคนที่เปิด long position ไว้เยอะๆแล้วค่ะ แนะนำยังไงบ้างคะ
ค่ะ สำหรับคนที่เปิด long position นะคะ ถ้าหากว่าขึ้นไป หนึ่งพันสองร้อย หรือว่าเกิน หนึ่งพันสองร้อย หนึ่งพันสองร้อยห้า หนึ่งพันสองร้อยสิบ เนี่ยให้ปิด long ทำกำไรไปก่อน
อืม
ค่ะ
นะคะ เพราะว่ายังมีโอกาสที่ราคาทองคำจะผันผวนอยู่ในกรอบนี้นะคะ
ค่ะอย่าโลภมากนะ
อืม
ค่ะ
อย่าโลภไปชนกรอบหนึ่งพันสองร้อยสิบห้า
ก็คือต้องเล่นสอบกรอบสั้นๆ
ใช
ค่ะ
นะฮะเล่นกรอบ่สั้นๆกันไปก่อนเพราะช่วงนี้ก็ปัจจัยต่างๆก็ค่อนข้างเยอะทีเดียว เอสพี
ค่ะ
ดี อาร์ Gold ล่ะครับช่วงนี้เขาเป็นยังไงบ้างเขาซื้อหรือว่าเขาขายยังไงไหมครับ
ขายค่ะ เมื่อคืนขายไปอีกสี่ตัน
โอ้
นะคะ
ทำไมเขาถึงขายต่อเนื่อง
ก็ ก็คือมองว่าเฟดจะขึ้นอัตราดอกเบี้ยในช่วงประมาณกันยาหรือว่าครึ่งปีหลัง
อืม อือฮึ
นะคะ เพราะฉะนั้นดอลลาร์ก็มีโอกาสที่จะแข็งค่าแล้วก็กดดันราคาทองคำได้อีก เขาก็เลยขายออกมาต่อเนื่องค่ะ
ค่ะ
อือฮึครับ
เรื่องของที่ประเทศจีนล่ะคะทุนสำรองที่เป็นทองคำของประเทศจีน
ค่ะ
ตอนนี้ทำไมเรื่องนั้นเงียบจริงๆเลย ทองคำตอนนี้ปัจจัยเรื่องนี้ไม่ต้องคิดแล้วเหรอคะ
เอ่อจริงๆ ไอ เอ็ม เอฟ ก็บอกว่าให้จีนเนี่ยเพิ่มทุนสำรองทองคำเพิ่มขึ้นใช่ไหมคะ
ค่ะ
แต่ถ้าหากว่า จีนเขาเพิ่มเนี่ยก็จะเป็นลักษณะที่ไม่เปิดเผยตัวเลขมากกว่านะคะ หรือว่าอาจจะเพิ่มในลักษณะที่มีกองทุนทองคำที่เขาจะตั้งขึ้นมานะคะ
อ๋อ อืม
อาจจะเป็นกองทุนที่เป็นเส้นทางสายไหมนะคะ แล้วก็จะลงทุนใน
ค่ะ
ตัวเหมืองแร่นะคะ
เหมืองแร่ ค่ะ
ตัวนั้น
เจ้าเจ้ากองทุนสายไหมนี่ขออนุญาตเข้าไปแตะนิดนึงเนี่ยนะคะ ถ้ามีกองทุนนี้เนี่ยเปิดแล้วเริ่มดำเนินงานเต็มสูบเนี่ยค่ะ
ค่ะ
มันจะกระทบต่อตลาดทองคำมากน้อยแค่ไหนคะ
ก็น่าจะทำให้ราคาทองคำทรงตัวได้นะคะแล้วก็มีโอกาสขึ้นได้เล็กน้อยแต่มองว่าจะไม่ได้มีผลกระทบมากๆกับราคาทองคำเพราะว่าอันนี้จะเป็นโครงการลงทุนระยะยาวนะคะแล้วก็คงค่อยๆทยอยลงทุนไป
อืม ค่ะ
นะคะ
อืมครับผมส่วนเรื่องของเฟดล่ะกลับมาที่เรื่องเดิมที่พูดกันจนเบื่อแล้วนะครับว่าเอ๊ะสรุปจะขึ้นดอกเบี้ยเมื่อไหร่ยังไงแล้วก็หลายคนเหมือนเป็นนาฬิกานับถอยหลังว่าถ้าขึ้นเมื่อไหร่โอ้โหทองน่าจะลงเยอะตอนนี้กระแสล่าสุดก็คือกันยาก็ไม่ไม่นานละใกล้มากๆเลยมันจะเป็นนาฬิกาเขาดาวที่จะทำให้เราต้องกลัวประเด็นนี้กันไปต่อเนื่องจนถึงกันยาไหมและถ้าเกิดลบจริงๆเนี่ยโอ้โหจะลงกันหัวภาพไหมครับเนี่ย
ก็คือมองว่ามีแนวโน้มที่จะลงนะคะแต่อาจจะไม่ได้ลงแรงไปถึง หนึ่งพันหนึ่งร้อย นะคะ
ครับ
เราก็มองแค่ประมาณ หนึ่งพันหนึ่งร้อยห้าสิบ นะคะประมาณนั้นนะคะ
เอาถ้าถ้าเกิดไม่ได้เยอะขนาดนั้นก็แปลว่าก็ไม่ได้มีนัยยะมากสิครับกับกระแสว่าเฟดจะขึ้นดอกเบี้ยหลายคนกลัวจนไม่กล้าจะเข้ามาลงทุนทองคำ
เพราะว่าเราก็สังเกตตัวดอลลาร์เหมือนกันนะคะถ้าหากว่าดอลลาร์เนี่ยแข็งขึ้นไปเขาก็จะมีถ้าดูทางเทคนิคเนี่ยก็จะถูกขายทำกำไรออกมาซึ่งดอลลาร์เนี่ยไม่สามารถที่จะผ่านแนวต้านได้แล้วก็มีถ้าถึงระดับนั้นเนี่ยก็มักจะถูกขายออกมาเหมือนกัน
ครับ อืม
นะคะ
ค่ะ
ก็เลยมองว่าถึงแม้ว่าเฟดจะขึ้นดอกเบี้ยนะคะแต่ดอลลาร์เนี่ยก็คงไม่ได้แข็งค่าขึ้นไปได้มากจากนี้อีกเท่าไหร่นะ
อืมเพราะจริงๆแล้วดอลลาร์แข็งมากๆเศรษฐกิจเขาเองก็จะยังลำบากเหมือนกัน
นะคะ ก็เลย ค่ะเพราะว่าเศรษฐกิจเขาเองก็ยังเปราะบางอยู่เพราะฉะนั้นก็ยังไม่ใช่ดอลลาร์จะแข็งค่าขึ้นไปได้ได้เรื่อยๆนะคะก็มีแนวต้านที่เขายังไม่สามารถผ่านได้เหมือนกัน
อืม ครับ อืม
ค่ะ
ค่ะ
เพราะฉะนั้นทองก็เรียกได้ว่า sideway ตามดอลลาร์ด้วยดอลลาร์เองก็คงไม่ได้ขึ้นขาเดียวเพราะฉะนั้นทองก็คงไม่ได้ลงขาเดียวเหมือนกัน
ค่ะ ใช่
อืมครับ
ค่ะ
ค่ะ
แล้วเมื่อนำเอาปัจจัยราคาทองคำในตลาดโลกมาผสมกับปัจจัยเงินบาทในบ้านเรา แล้วเป็นราคาทองคำในบ้านเรานะคะ
ค่ะ
มองว่าราคาในกรอบในช่วงนี้น่าจะอยู่ที่เท่าไหร่ ถ้าเกิดว่าจะแต่งงานแบบนี้เนี่ยลงทุนซื้อทองคำได้หรือยัง
อ๋อก็คือถ้าหากว่าลงมาประมาณหนึ่ง หนึ่งหมื่นแปดพันหกร้อย
ค่ะ
หนึ่งหมื่นแปดพันเจ็ดร้อย นี่ก็เป็นจังหวะที่ซื้อได้นะคะส่วนแนวต้านของราคาทองคำในช่วงนี้ก็จะอยู่ประมาณ สองหมื่น นะคะประมาณ
สองหมื่น
สองหมื่น
ฮะ
ค่ะ
สองหมื่นบาท
สองหมื่นบาทค่ะสองหมื่นบาท
อ่าสองหมื่นบาทนะครับก็อีกพันบาทจากนี้ไป
ค่ะ
ล่าสุดกำลังจะมีสัมมนาด้วยคลาสสิกโกเป็นยังไงครับจัดที่ไหนครับ
ค่ะ จัดที่
ออฟฟิศ
จตุรัสจามจุรีนะคะก็ชั้น สิบสองนะคะวันที่
ครับ
สิบสาม มิถุนายนนะคะวันเสาร์ตั้งแต่ เก้าโมงเช้าถึงเที่ยงก็สามารถที่จะลงทะเบียนได้นะคะโทรมา อ่า ศูนย์สองหกหนึ่งแปด ศูนย์แปดศูนย์แปด นะคะ
ครับผม
ค่ะ ก็จะเป็นเรื่องของการวางหมากอย่างไรทำกำไรในอนุพันธ์ครึ่งปีหลังนะ
ค่ะ
ไม่ได้มีแค่ทองใช่ไหม
คะโดย ไม่ใช่มีแค่ทองด้วยนะคะ
ค่ะ ใช่ ก็คือมีทั้ง เซ็ต ห้าสิบ มี Single Stock มี Oil Future นะคะ แล้วก็มี Gold Future ค่ะ
ครับ
ค่ะ
ได้ครับวันนี้ขอบพระคุณมากเลยครับคุณพรรณงามครับ
สวัสดีค่ะ
และ